รายการนี้เหมาะสำหรับทุกคน ไอ้ยะเหมือนพี่เบิร์ดเลย โอ้โห ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้วันเกิดผมนะครับสวัสดีครับนี่คือรายการดิโนเกมมิ่งนะครับเป็นรายการที่คำว่าโนนะไม่ใช่แค่คำว่าไม่เป็นคำว่ารู้ต่างหากวันนี้เรามาจะอยู่ในเกม X-Shot กันครับเนื่องจากว่าผมไม่เคยเล่นเกม อะไรส้นตีนหาเหวที่เป็นแบบว่าออนไลน์เกือบเลยสักครั้งหนึ่งแล้วก็เลยต้องมาเล่นหน่อยละกันนะ เฮ้ย พร้อมมาเข้าเลยมา เกมนี้ก็คือเกม X-Shot นะใครๆก็เคยเล่นกันนะ มาเริ่มเลย มา ตอนนี้ผมเพิ่งสมัครมาใหม่นะก็ ไม่รู้เหมือนกัน กูเริ่มเลยละมา กูเปิดแล้วมาถึงกูเปิดแล้วมา กูฆ่ายิงแหลกแม่งเลยแหลกคนละแม่งสองแป้งเลยพวกมึงอีดอกซัด เอ้ยกูยิงใครไม่รู้ กูซูมได้เท่านี้เหรอวะอีดอกสัตว์เอ้ยกูเลือกปืนผิดแล้ว อีแดกไปคนละแป้งสองแป้งเลยพวกมึงเอ้ยอย่าเพิ่งใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ผมขอโทษ เหยียดแค่ อย่าเพิ่งเดินมากูขอร้อง เอาไปกิน เล่นพกก่อนเลยกระสุนแม่งจะหมดละเฮ้ยอะไรลอยมาตกใจ กูเลือกปืนผิดจริงๆด้วย ปืนนี้ไม่เหมาะกับผมเลย เปามึงอยู่นิ่งๆได้ไหมเนี่ย เอาชิบหายเฮ้ยปืน ทิ้งก่อน เดี๋ยวหาเก็บล่วงหน้า แม่โจ้มึงเดินมาแล้วมึงเดินอย่าพึ่งใครเล่นบอมวะไอ้สัตว์อีสันขวานมึงมาแล้วมึงมาจะท้าไฟกูใช่ไหมมา มึงรู้ว่ากูเป็นใครกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากูเป็นใครกูคือโนเกมมิ่ง มาเอาเหี้ยแย่งเก็บกูอีกแย่งซีนกูอีกเอาเชี่ยปืนหมดกูเก็บอะไรมา ชิบหาย อีดอกสัตว์เอ้ย แม่โจ้ฆ่ากูทีกูจะได้เปลี่ยนปืนตรงไหนเปลี่ยนปืนตรงไหน เอาอันนี้แล้วกันนะ ค่าเริ่มต้นมันอย่างนี้แหละนะก็ เล่นแบบกากากินเกียร์เลยนะ เมามึงอยู่นิ่งๆได้ปะวะ ไอ้แดกไปคนละแม่สองเป้งแล้วมึงชิบหายกระสุนหมด เจ็ดเคกูเคยยิงไข่โดนบ้างวันเนี้ย นี่รอ เอาระเบิดไปกิน ขว้างระเบิดไปแล้ว เอาไปกิน กูไม่เคยยิงใครโดนเลย เอาเย็ดเคกระสุนหมดจะพึ่งพี่อย่าเพิ่งเดินมาพี่ขอโทษพี่ โอ้ยกระสุนเหลือ10 นัดเย็ดเคกูทิ้งก่อนเลยไหมเนี่ยอุ้ย เหลือ6 นัดเย็ดเคคุ้มค่าคุ้มค่า คุ้มค่าคุ้มค่าทุกนาทีดูทีวีสีช่อง3อย่าพึ่งมา อย่าพึ่งมา reload ก่อน reload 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 เร็ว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  ไอ้กูหยิบปืนเหี้ยอะไรมาเนี่ยโอ้ย ปืนกูนี่หว่า ไอ้แดกคนละแม่งสองแม่งละแม่ง มากูบุกอ่ะชิบหายชิบหายแล้วชิบหายแล้วเลยย้ำแล้วเลยย้ำแล้ว แดกคนละแม่งสองแม่งละแม่ง เฮ้ย อย่าเพิ่งมากูก็ทอด กระสุนแม่งจะหมดแล้วอี สัตว์จังไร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 ใครวะ อย่าเพิ่งเดินมาอย่าเพิ่งเดินมากูขอโทษ มึงข้ามผ่านกูไปได้ไงเนี่ยฮะ เอาเหี้ยกระสุนหมดตอนไหนวะอี ดอกสัตว์ ไอ้กูคิดอะไรวะเนี่ยโอ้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 ย โอ้ยเขา thank you พระคุณอย่างสูง มึงข้ามกูไปได้ไงกูอยู่ตรงนี้ ด้านหลังอุ้ยอุ้ยหนึ่ง เหยียดแค่ มามึงมามึงมามึงมาเอาไปดินเอาไปกินเป็นหมูแล้วเอาปืน reload อยู่ไอชิบหาย โอ้ยมัน เริ่มมาแล้วเล่นอะไรดีเล่น snipe มั่งเล่น snipe มั่งไม่เคยเล่น snipe เลย ตลอดชีวิตไม่เคยเล่น snipe เลยพูดตรงๆ ถึงจะเล่นก็เล่นบางครั้งกระสุนหมดอีกแล้ว ขยันหมดจุงเบยไอ้เด็กคนละไม่สองเม็ดเลยแมง reload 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 เร็วๆมึงข้ามผ่านกูไปได้ไงเนี่ย เย็ดแค่มึงจะฟันกูมึงจะฟันกูใช่ไหมฮะมึงจะฟันกูใช่ไหม เฮ้ย กูต้องการปืนกู reload รอแล้วเดี๋ยวกูยังไม่ได้ reload เลย มึงเข้ามากูจะปั๊ม กระสุนหมดเลยยำอีกแล้วเฮ้ย ไอ้มึงเหอะมึงเข้ามามึงเข้ามาแดกคนละไม่สองเม็ดเลยพวกมึง เอากระสุนเหลือสองนัดไอ้ชิบหายคุ้มค่าไหมเนี่ยมันคุ้มค่ากูไหมเนี่ยเอาหมดเอาชิบหายละหมดเลยย้ำละ งานงอกกูเอาชิบหายโอ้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 ยเย็นแค่โอ้ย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 ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นขอโทษขอโทษกูขอโทษพี่กูขอโทษ กูขอโทษมึงกูเคยยิงใครโดนบ้างไหมเนี่ยฮะกูนี่ โอ้ยปืนอะไร กู reload ก่อนแป๊บนึง ไอ้แดกคนเลยไปสองเม็ด AK ดีกว่า โอ้ย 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 โอ้ยกูหนุกแล้วกูหนุกกูแล้ว มันกูละทีนี้มันกูแล้ว reload ไวด้วยโอ้ยเร็วเว้ย มันหนุกกูแล้วไอ้ วู้เฮ้ยหมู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 เนื้อหมูเนื้อหมูหมดอีกชิบหายบอมบอมบอมกูต้องการบอมเฮ้ย X-Shot กูบุกแล้วกูบุกแล้วไม่สนใจ sniper ใครไม่รู้ กูขอละ ไม่บุกไอ้นี่ปืนที่กูใช้ตั้งแต่ตอนแรกเลยนี่หว่า ใครให้กูมาวะกูไปเก็บเองเลยนี่หว่าโอ้ยแม่โจ้ดีกว่าไม่มีปืน โอ้โหหมดอีก reload ดิ reload ไวๆเลย reload จังไวเลย เร็วๆเร็วๆจะตายห่าเร็ว ดูปืนอันนี้ปืนว่ามีดอีกโอ้ยเอากระสุนหมดเอาชิบหายโอ้ยปืนพกปืนพก ใครอยู่ข้างหลังกูใครรอบตุยหลังกูฮะ ใครแอบนี่อาจตุยหลังกูฮะ หนึ่ง นี่ หนึ่งคน หนึ่งคน หนึ่งคนเอาโอ้โหมึงยิงกูทำไมหนึ่งคนหนึ่งนัดหนึ่งคนหนึ่งนัดฮะหนึ่งคนหนึ่งนัดมาหนึ่งคนหนึ่งนัดมา หนึ่งคนหนึ่งนัดอ่ะว้าว เอ้ยว้าว หนึ่งคนหนึ่งนัดอ่ะ เอานอนกันขยันนอนนะวันนี้ไม่ใช่ยุค planking ไปแล้ว planking มัน แพง ชิบหาย reload อยู่ reload อยู่ reload หน้าจุงเบย ไม่ได้กินเขาไหมเนี่ย หนึ่งคนหนึ่งนัดเอาว้าว ทางนี้มึงก็มีมาทำไมไม่ยิง ว้าว หนึ่งคนหนึ่งไอ้ใจเย็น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 กูขอโทษโอ้โหเปลี่ยนมาเปลี่ยนปืนเถอะเริ่มไม่เหมาะกับกูละ อ่ะสไนด์เยอะหนึ่งคนหนึ่งนัดทำไงวะหนึ่งคนหนึ่งนัดเนี่ยอะ หนึ่งคนหนึ่งนัด มันเก็บขยันเก็บจุงเบยข้างๆมึงมีทำไมมึงไม่เก็บ ฮะ ไม่โดนใครเลย ไม่โดนอ้าวว้าว อะไรย้ำแล้วมึงอะไรย้ำแล้วมึงมาแล้ว มามึงมามามึงมามามึงมา มามึงมาเอากูเก็บแต้มอย่างเดียวเลย เฮ้ย ไหนวะ อยู่ไหนกูซาแล้วตอนนี้กูซาจัด อ้าวภารกิจล้มเหลว กำเบย เฮ้ย มึงเป็นอะไรของมึงวะ โอ้โห เล่นสนุกเลย โอ้เล่นสนุกเลยพูดตรงๆเล่นสนุกเลย โอ้โห สังเวียนลานหิมะ อ้าวกูเล่นอีกแล้วไม่แล้วไม่เอาเปลี่ยน ปฏิบัติการล่าหัวหุ่นยนต์เหล็ก ให้มันได้อย่างนี้สิวะ มากูคลิกก่อน กูคลิกดูปืนก่อน <laughs> ปืนอยู่ในค่าเริ่มต้นทั้งนั้นเลย เฮ้ยมึงถืออะไร ปืนนี้แล้วกันปืนเริ่มต้น อย่าดูถูกปืนค่าเริ่มต้นของผมล่ะมากูเริ่มละมา กูเริ่มเล่นแล้วไม่รอใครละเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวนี้เบยนะเดี๋ยวดูเลย กูเจอปืนไหนกูเก็บก่อนละ เดี๋ยวรู้เลย กูไม่รู้แล้วนะทำไมเสียง reload ทำไมกรอบกรอบวะ มึงอยู่ไหนไอ้ ดอกสัตว์โอ้โหมึงเล่นแรงไปแล้วมึงใช้ปืนอะไรนี่ โอ้โหปืนฉีดน้ำใช่วะเฮ้ยน่าใช้น่าใช้กดทิ้งก่อนแล้วกูเก็บอ่ะ โอ้เย็ดแค่มากูต้องการนบัตรนี้ เย็ดแค่ ปืนเฮ้ยอย่าเพิ่งกู reload อยู่โอ้โหกู reload ไม่ทันเลย มึงเล่นสกูหน่องเลย ตอนคิดมาเฮ้ยกูทางออก <laughs> ทางออกอยู่ตรงนี้กูเกิดไปตรงไหนวะ อี โผล่มาโผล่หน้ามึงมาโผล่หน้ามึงมา reload ก่อน โอ้เล่นนิวเคลียร์ กูเล่น snipe ซุ่มยิงบ้างกูรู้สึกว่าจะถูกชะตากับ snipe ละ มาเอาไว้ เวละโอ้ โอ้ใครเป็นต้นปืนโอ้หมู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 เนื้อหมูเนื้อหมูเนื้อหมูกินทุกวันเนื้อวัวเนื้อวัวเนื้อวัวอะไรติดมันเนื้อปลาเนื้อปลาโอ้โห เนื้อฮ่าติดฟันกัน กูปีนได้ไหมอู้ใครยิงกูใครยิงกู มึงอยู่ตรงนี้มึงอยู่ตรงนี้ โอ้โหใครแม่งก็ ต้องกบด้านซ้ายกูวะ โอ้โห กูต้องซุ่มยิงละไม่งั้นชีวิตจะอยู่ไม่ได้แล้วกูเนี่ย เอาอีแดกเอ้ย ใครวะไม่โดนใครเลยสักคน ไหนวะ อ่ะ มึงมา เฮ้ยขอโทษ ลืมดู คนเหล็กอาจจะซันไนอาจจะยิงไม่เข้าเท่าไหร่นะ ซันไนอาจยิงไม่เข้าเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรกูซ่าแล้วมึงอยู่ฝั่งนู้น กูเห็นมึง กูเห็นมึงอ้าวชิบหายใครยิงกู ใครยิงกู เราต้องเริ่มแบบว่า ต้องเซตละมา ใครคว้างอะไรมา เอาไปกิน มาเฮ้ยกูใช้ทนายกูทำไมกูสร้างเลยวะ วันเดย์วันคิววัน รู้จักไหมหนึ่งคนหนึ่งแม็กหนึ่งคนหนึ่งแม็กหนึ่งคนหนึ่งแม็กนะอันนี้ไม่ใช่คนละอันนี้ไม่ใช่คนละ นี่มันคนเหล็ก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 กูขอโทษคนเหล็กคนเหล็กมามึงมาสู้กับกูมามึงมาบวกตัวกับตัวมากูสู้มากูสู้มึงมา แม่งโคตรกากใช้ได้กับกูเนี่ย ทำไมปืนนี้มันหนักจังเบยมันหนักจังเบย กูคว้างไปหาใครวะ แล้วใครเป็นหมูอยู่วะเนี่ยไม่มีนะ ถ้าเกิดมีกูขอโทษ กูขอโทษด้วย มึงมาแล้วมามามาเลยโอ้ เย็ดแค่เล่นสกูติดกำแพงเลย มึงเล่นกับกูอย่างนี้เลยหรือ อยู่ข้างบนกูเห็นกูเห็นกูเห็น มึงโอ้โอ้ มึงก็ส้มยิงเหมือนกันนี่หว่า มา ฉันจะพร้อมสู้กับนายแล้วนะ อย่าคิดว่าฉันกากละตามจริงโอ้โหตามจริงกูก็กากเหมือนกันแหละนะ เพราะกูไม่เคยถนัดเกมอะไรแบบนี้เลยนะ แบบพูดแบบตรงๆแบบจริงใจเลยไม่เคยถนัดเกมอะไรพวกนี้นะ ต้องขออภัยด้วย โอ้โอ้โอ้ใครยิงกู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  มึงใช่ไหมมึงโอ้โหไม่น่าออกไปเลย ไม่น่าออกไปเลยกากกากกากงูในกาก มึงมามึงมามึงมาเฮ้ยกูทางไหนวะทางนี้นี่หว่าลืม เอาไปกินคนละบึ้มเอาชิบหายกูขอโทษกูขอโทษ กูขอโทษ กูขอโทษกูขอโทษ กูขอโทษ โอ้ยกูขอโทษขอโทษขอโทษอย่างแรงขอโทษอย่างแรงโอ้ย กูอยู่อันดับที่เท่าไหร่อันดับท้ายโอ้ยอันดับท้ายกูขอโทษ ขอโทษขอโทษกูขอโทษกูขอโทษ ยังอยู่ตรงไหนวะเหี้ยมันขยันยิงกูจังเลย กระสุนกระสุน ทุยกระสุนอะไรล่ะกระสุนเฉียวหน้ากูเต็มเลย กูเดินไปไหนเนี่ย กูจะเดินไปไหนของกูเนี่ย มา อะไรมามึงอยู่ตั้งโอ้โผล่หน้าปุ๊บกูโดนปั๊บ กูเริ่มไม่ไหวกับมึงแล้วกูเริ่มไม่ไหวกับมึงแล้วมา มาวันนี้วันเกิดกูวันนี้กูไม่ไหวแล้วไม่ใช่เป็นจเพศมันไม่ใช่เป็นจเพศแต่กู เฮ้ยใครยิงโอ้ มามึงอยู่ข้างบนใช่ไหมเดี๋ยวกูจะตามมึงไปเดี๋ยวนี้แหละมา กูได้ข่าวว่า นะวันนี้วันเกิดกูวันนี้วันเกิดกูมา มึงอยู่ไหน อ้าวไม่มีใครอยู่เลย อยู่ตรงนั้นใช่ไหมอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นก็ดีอยู่ตรงนั้นก็ดีทำไมกูว่าววะ มันทำไม มันว่าววะ กูไม่เล่นละ กูไม่เล่นละมา หนักกว่าเดิมอีกเอาชิบหาย กูเห็นมึงแล้ว เอาทำไมกูไม่เดินวะ อ๋อ สงสัยมันไอ้นี่ สงสัยมันไม่ขามันไม่มีขามันถึงไม่เดินมันไม่มีขามันถึงไม่เดิน กู เอากูว่าว อีกนัดเดียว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 กูทิ้งปืนละ แม่งหนักเหลือเกินเอาชิบหายโอเคกูตายพอดี มา ได้เวลา บุกแล้วได้เวลาบุกแล้วมา ปืนใครวะน่าเก็บวะ น่าเก็บใช้กูว่าแม่งแลกกันแน่นอน กูนี่ไม่รู้แล้วนะกูเปลี่ยนปืนอย่างเดียวเฮ้ย โอ้โห เวน จริงๆ เฮ้ยเวลาหมดก่อน เสียดายจุงเบยได้อันดับที่5บ้า โอเคก็ถือว่าใช้ได้อยู่ทีเดียวนะกูยศไหนแล้วเนี่ย <laughs> เข้ามาเนี่ยอ๋อยศบ้างโอเค ชื่ออ่านไม่ออกนะ ก็อ่านไม่ออก โอเคครับ ก็วันนี้วันเกิดผมนะก็มาเล่นคลายเครียดนิดนึงนะก็โหลดมาเล่น แล้วโอเคเจอกันวันจันทร์กาสวัสดีจ้า